เป็นศิลปะแบบ ลายไทยๆนะครับ ก็มี ช้างมีสัตว์มีเทวดาพญานาคนะครับ มีอะไร สีหราชอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีนี่ครับ มี ฤาษีครับ มารับมักกะลีผลนะครับ อันนี้ครับก็เป็นศิลปะที่ชื่อว่า จินตภาพจากหิมพานต์หมายเลขสองนะครับ ก็เป็นสีฝุ่นครับปิดทองคำนะครับ บนพื้นกาวมะขามผสมดินสอพองนะครับผม งดงามมากเลยครับนี้ ที่บอกชอบมากเลยนะครับ มีเทวดามี สัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ อันนี้จาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาลัยเพาะช่างนะครับ อันนี้เป็นคติความเชื่อนะครับ เรื่องป่าหิมพานต์ใน เรื่องไตรภูมินะครับ โดยมีสระอโนดาตเนี่ยครับ สระอโนดาตที่มีพญานาคอยู่นะครับ แล้วก็แสดงถึงพลังของสายน้ำครับ ที่ไหลหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งครับ ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ครับ มีองค์ประกอบของผ้าลายนะครับ มาผูกลวดลายเข้ากับสรรพสัตว์นะครับ นี่โอ้โหช้างเผือกนะครับอันนี้ ช้างดำช้างน้ำตาลช้างเทานะครับ นี่อันนี้ หัวเป็นช้างนะครับ นี่ครับโอ้โห งานรายละเอียดนะครับ เหมือนกับ อยู่ในวัดเลยครับ